ครับกาสวัสดี ช่วงบ่ายยามแลงของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกาสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ กาสำหรับคลิปนี้ทางของเฮากะมีงัวแม่ลูกมาแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยง เกษตรกรคนทุนน้อย มือใหม่อยากได้ไปเลี้ยง ฟังให้จบคลิปมั่งให้จบคลิปครับเป็น งัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรทางคอกก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศอย่างที่นำเรียนไปทุกๆคลิป ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ งัวเทียนยินอยู่นี่ผมชอบมองขายด้วยครับพี่น้องครับแล้วก็ ถ้ามีตำหนิเกี่ยวกับรูปพรรณสันฐานหมองใดผมก็สิบอกสิกล่าวแจ้งไปในคลิปไปเลยครับถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าว ก็แสดงว่า บ่มีตำหนิหยังเด้อครับพี่น้องครับ อ่าก็มีงัวกลางพื้นบ้านเฮาหรอเป็นงัวไทยพื้นบ้านเฮาครับพี่น้องครับ มามังชุดที่หนึ่งนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับ ครับลูกสาวอายุสองเดือนกว่าแม่สูงร้อย ยี่สิบห้าบวก ไปหาร้อยสามสิบบวกลบนี่ครับพี่น้องนี่ตัวแม่เพิ่น นี่ครับ ตัวลูกสาวก็ สมบูรณ์ดีเลยครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวผมไล่ไปทั้งหมดยังไม่ย้อนเสียงครับ นี่ครับตัวลูกสาว ก็ถือว่างามในสายพันธุ์ของเพิ่นแหละครับพี่น้องครับ ลูกสาวก็จะเป็นลูกผสมบามันประมาณนี้ครับพี่น้องครับ สำหรับชุดที่หนึ่งนี่ มองขายได้เลยครับพี่น้องครับ เอาไป หนึ่งหมื่น หกพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ครับพี่น้องครับ นี่มึงจะจัดครับพี่น้อง วันนี้มึงชุดที่สองครับเป็นชุดสามตัว อ่าเป็นงัวดีเป็นงัวเสียครับพี่น้องครับ อ่า ผมขายให้ในราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกผู้แล้วก็งัวสาวไทยอายุสิบเดือนนี่ครับพี่น้องครับนี่สามตัวนี่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท นี่มึงจะชัดครับพี่น้องครับ บัดนี้ในกรณี พ่อแม่พี่น้องยกชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองใช้กันเอาไป แค่สามหมื่นบาทเพียงครับเดี๋ยวงัวหาตัวแล้วครับพี่น้องครับนี่ นี่ชุดที่สองนะครับถ้าแยกกันราคาที่น้ำเลียนบัดนี้ขยับร้อยกันมากครับเป็นชุดที่สามครับ เป็นแม่ลูกเมียแล้วก็น้องสาวตัวนี้น้องสาวตัวตัว อาเมียดบักขามครับพี่น้องครับนี่งัวสาวอายุสิบสองเดือนขวบหนึ่ง นี่ตัวลูกสาวเพิ่นแม่สูงร้อยสามสิบบวกลบสองลูกสาวอายุสองเดือนกว่า อ่าแม่โบดครบนี่ครับ น้องสาวกับโบดครบ ลูกกับโบดครบครับพี่น้องครับ แม่แม่ลูกแรกพร้อมครับพี่น้องครับแม่เงาๆนี่ครับแม่เงาๆครับ อ่าสำหรับชุดนี้ เอาไปสองหมื่นสามพันบาทครับพี่น้องครับ สองหมื่นสามพันบาทก็สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ครับพี่น้องครับ นี่ครับก็ตามเจต ตามเจตตามสเปคมันครับพี่น้องครับ ว่าขายตามเนื้อผ้าครับ นี่พ่อเลี้ยงเดี๋ยวตัวแม่หมด งัวสดๆครับพี่น้อง ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาอ่าโทษที่ครับกฎกติกาย่างกะอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับก็นี่สื่อปรึกษากันในครอบครัว แล้วก็ ที่ผมอยากขอร้องครับ อย่าต่อเล่นต่อหัว ต่อในคอมเมนต์ต่อแล้วว่ามันเสียราคาครับพี่น้องครับ อ่าถ้ามั่นใจว่าเจ้าของอยากได้อีหลีละโทรมาต่อกับผมเลยโทรมาพูดคุยเลยครับพี่น้องครับ อันนี้ ต่อต่อเหรียญต่อหัวต่อแล้วว่ามันมันบ่ดีไหมครับพี่น้องการการค้าขายนี่แหละครับเป็นหยังเขายังบอกว่าเออให้โทรมาโทรมาครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันเสียโอกาสทั้งผู้ขายครับพี่น้องครับเกิดพ่อแม่พี่น้องเอ้าผมห้องสิบบาทผมลดให้เหลือแปดบาทต่อแล้วบ่เอาหายเงียบจิ๊บ บัดนี้พาผู้เพิ่นอยู่สี่ห้าร้อยกิโลเอาเจ้านี่คือขายแปดบาทเก้าบาทได้เพิ่นบ่เข้าใจจังซี่ไหมครับพี่น้องครับก็ต้อง ให้เข้าใจทั้งผู้ขายนะครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่า อ่า บ่อยากให้คอมเมนต์หรอกครับคอมเมนต์มาแล้วท่าน ท่านหายครับผมผมเห็นหายหลายคนหรอกครับพี่น้องครับถ้ามั่นใจว่าซื้อได้ก็โทรมาหาผมเลยเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าทั้งเฮาขายความจริงใจครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ก็ไปส่ง เอฟ ซี บุรีรัมย์มา เอฟ ซี บุรีรัมย์ว่ามีเงินอยู่ แปดพันสาม อยากได้งัว ตัวหนึ่ง เกินนั้นพอหาให้บ่ได้ผมก็จัดให้เลยครับจัดงัวเถิกให้ เอาไปให้เล่าเลยครับเพราะว่าเราซื้อแบบบ่มังโตงัวครับคุณพ่อทั้งบ้านหนองยาเภา อ่าอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับเราก็ถืออกถือใจครับ ว่างัวทั้งเฮาเนี่ยขายเบียร์เนี่ยสมราคาแท้แน่นอนนะฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ